สาม
สามเจ็ด
เจ็ด
บอกแล้วว่าสามมาสามเจ็ด
ท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหก
เห็นไหมเลขกำแพงเพชรออกก่อนครับสามเจ็ด
ที่ออกสาม
ฮู้ย สะใจ
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวออกแล้ว
หกพันคนดูพี่เดี๋ยวเปิดคอมเมนต์ให้
การออกรางวัล
เต็มเต็มบอกแล้ววันนี้สามมาแน่นอน
รางวัลรางวัลละหกล้านบาทนะคะรางวัลข้าง
ไหนใครถูกบ้างอุ้ยขนลุก
เงินรางวัล
รอดตายแล้ว
หนึ่ง
สามเจ็ด สามเจ็ดฟันสามสามเจ็ด แล้วเมื่อเช้าผมบอกพี่แล้วว่ามันเป็นเลขของกำแพงเพชร มันชอบออกก่อนตลอดถ้าใครดูไลฟ์สดผมสามหกพันสามร้อยคนดู สุดยอด ขนลุกขนลุกลุ้นบนบอกแล้วว่าสามมาแน่นอน
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลัก ตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส
เลขกำแพงเพชรครับพี่ผมฟันสามผมบอกแล้วว่าสามมาแน่นอนไม่ฟันเหมือนคนอื่นฟันฉีกเลยนี่ครับ
หมายเลข
ฟันสามพี่
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะจะเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ซื้อจองล่วงหน้าทำรายการสลากซื้อนะคะ
สามเจ็ด ผมบอกพี่แล้วเมื่อเช้าผมวิเคราะห์ให้พี่แล้วนะมันจะออกเลขกำแพงเพชร
งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เลขของกำแพงเพชรอะแล้วก็ออกจริงๆ
และสลากจองล่วงหน้า งวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไม่ต้องพูดเยอะครับของจริงอยู่นี่ระดับประเทศ
มีแบ่งเป็นสองรอบค่ะรอบแรกตั้งแต่เวลา
เออ
เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบนาฬิกานะคะหากจำหน่ายไม่หมดจะเปิดให้ทำการรายการจองนะคะรอบที่สองในเวลาสิบห้านาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาผ่านช่องทาง
ระดับประเทศครับ นี่ไง เห็นไหมเพราะว่ารอบหน้ามันออกกำแพงเพชร แต่สูตรผมนะมันได้สามเห็นไหม
เพียงช่องทางเดียวค่ะ
อันดับ ประชากรสามเจ็ดแล้ววันนี้เนี่ยออกให้พี่เห็นแล้วสามเจ็ด ไม่ต้องพูดกันเยอะครับ ผมไม่เคยหลังออกไอ้พวกที่ว่าผมพูดมากนะ
กรรมการ
ชัดเจนไหม
ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณฉัตรชัยศิริไรนะคะผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาการออกรางวัลหลักใด
สามเจ็ด ผมถูกหกใบพี่ สามเจ็ดน่ะผมถูกหกใบ
เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลัก
เออ ผมถูกสามเจ็ดหกใบรอบนี้ ลุ้นบนพี่ผมบอกพี่แล้ว ระดับประเทศครับ
ท่านประธาน
บนลุ้นเลขสี่พี่
มาแล้วนะคะ
ไม่ต้องมาโม้กันบอก
หมายเลขห้าค่ะกรรมการออกรางวัลนะคะประจำหลักสิบค่ะ
ชัดเจนนะผมอ่ะเนี่ยผมให้พี่ตั้งแต่วันที่แปดด้วยซ้ำ
คุณกาญจนานุ นะคะกรรมการเลข
ไม่เคยหลังออกครับให้สามเจ็ดครับ
สิบสามวิทยาศาสตร์จุฬาลง
ลุ้นบนพี่ผมบอกพี่แล้ว ระดับประเทศครับ
ท่านประธาน
บนลุ้นเลขสี่พี่
มาแล้วนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก
สี่ห้าแปด
สี่ห้าแป หนึ่งสี่ห้า
บนล่าง สี่มาไหมบอกแล้วบอกแล้ว
ที่หนึ่ง
ชัดเจน
ออกสี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้าหนึ่งออกสักทีครับพี่หนึ่งออกหลักร้อยแล้วชัดเจนครับพี่ระดับประเทศไม่ต้องพูดเยอะสี่มาแล้ว
ข้างเคียง สองรางวัลนะคะ เลขที่ถูกรางวัลคือ
เดี๋ยวเปิดคอมเมนต์ให้พี่คอมเมนต์
สี่ห้าแปดหนึ่งสี่สี่ สี่ห้าแปดหนึ่งสี่สี่
ของแท้ครับ
สี่ห้าแปด
ไม่ใช่ไก่กาพี่ผมบอกพี่เลย
สี่ห้าแปด
แล้วออกเลขกำแพงเพชรบนล่างเลยผมบอกพี่เลยออกเลขกำแพงเพชรบนล่างเลยครับ เดี๋ยวจะหาว่าหลังออกนะครับ
รางวัลของสลากรัฐบาล
ไม่ต้องพูดเยอะพี่ผมเปิดคอมเมนต์ให้พี่คอมเมนต์แล้วได้กันไหมสี่มาแล้วครับสี่มาบนครับ
สาม และรางวัลเลขท้ายสองตัว
สี่มาบนครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้พี่ดูนะ
ของสลากกินแบ่งรัฐบาลหก
ไม่ต้องพูดเยอะครับ
งวดวันที่
พวกที่ชอบด่าผมที่ว่าผมน่ะศูนย์ไม่มาครับวันนี้นี่ครับผมวิเคราะห์ให้พี่เมื่อเช้าครับมามืดเลขสี่ครับแต่ผมไม่เน้นสี่ห้า
สองพันห้า
มันออกสี่ห้าครับ ได้บนล่างครับไม่ต้องพูดเยอะระดับประเทศครับ
มีดังต่อไปนี้
ระดับประเทศครับไหนพี่ใครได้บ้างมามืดสี่ครับหกรอบแล้ว
เลข หมายเลขหนึ่งสี่ห้านะคะ
หนึ่งมาแล้วพี่
ห้า
หนึ่งโผล่หลักร้อยแต่หนึ่งยังไม่มาหลักสิบ
พัน บาทค่ะ
หนึ่งมาแล้วนะ
สามสลับหลักนะคะมีจำนวนห้าหลัก
ไหนใครถูกบนล่างบ้างสวยมากออกรอบนี้แล้วออกกำแพงเพชรบนล่างเลย
ห้าสี่
ถ้าใครดูผมเมื่อเช้านะครับ
ห้า
ผมบอกพี่แล้วว่า
ห้าหนึ่ง
เลขกำแพงเพชรอาจจะออกก่อนเห็นไหม
เลข สี่
ออกทั้งบนทั้งล่างครับ
และหมายเลข
นี่พี่บอกว่าได้สามตัวตรงโคตรเจ๋ง
สี่หนึ่งค่ะ
เนี่ยสัญจรกำแพงเพชร
เจ็ดบาทค่ะ
แล้วผมบอกแล้วว่าไม่ใช่ศูนย์มามืดไม่ใช่ศูนย์ไม่ใช่เลขเก้า
สามเจ็ดค่ะ
ออกหนึ่งสี่ห้าพี่แล้วผมฟันสี่
เงินรางวัลหกร้อยยี่สิบสามบาทค่ะ ต่อไปนะคะท่าน
เดี๋ยวคอยดูนะเลขเข้าเดี๋ยวเลขออกก็หาว่าผมแม่นหลังออกอีกก็ผมไม่สนใจหรอกนะครับ หกรอบแล้วครับมามืดผมน่ะ ไม่ต้องพูดกันเยอะ
ขึ้นมาหนึ่งท่านจากกรรมการ
คนจริงครับพี่
ท่าน
ผมยังได้เลยสี่ห้านะ
ผู้ออกรางวัล
ผมยังได้เลยครับสี่ห้านะ
รัฐบาลตัวเลข
หนึ่งสี่ห้าเลขสวยนะ
ท่านประธาน
ยินดีด้วยพี่
เสี่ยงจับขึ้นมาแล้วค่ะ
ดีกรีดดีใจด้วยค่ะสามเจ็ดแล้วก็สี่ห้าผมได้ทั้งบนทั้งล่างครับทั้งเหนือทั้งใต้ครับ
รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิทยาลัย
พูดชัดชัดเจนพี่
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราช
แจม ยินดีด้วยพี่วันนี้ใครได้ เนี่ยในกลุ่มกรีดกันจึ้ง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 เลยนี่
วง
เออในกลุ่มนะ
ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
อ่ะใครไม่รู้ผลออกอะไรนี่พี่ดูครับ
สลาก
ผมของจริงใครดูครั้งแรกพี่ติดตามผมไว้เลย ผมไม่ต้องมานั่งโม้อยู่พี่เอ๋ย
พันแปดร้อยยี่สิบสอง
เพราะผมบอกพี่แล้วมามืดน่ะเป็นเลขสี่นี่แล้วผมเจาะให้พี่นี่มีสี่คู่มีสี่ห้าแต่ผมไม่เน้นสี่ห้า เออ ผมไม่เน้นสี่ห้าผมเน้นสี่คู่นี้
ศูนย์ศูนย์สองแปด